สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Ford นะครับ เรียกว่า Ford Focus นะฮะ มาด้วยอาการหลังคาตกท้องช้างนะครับ แบบนี้ฮะ คือผ้าหลังคาหลุดหมดแล้วนะฮะ อาการนี้จะเป็นในรถยุโรปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น BMW Benz นะครับ อันนี้รวมถึง Ford นะครับ ที่เรา Ford Focus นะฮะ อันนี้มีหลังคาซันรูฟด้วยนะฮะ เราทำการรื้อแล้วนะครับ ตอนนี้รื้อผ้าหลังคาออกมา เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะด้านในนะครับ หลังจากที่เรารื้อแล้วนี่ฮะแบบนี้ฮะ ตัวนี้จะมีซันรูฟนะฮะแบบนี้ แล้วมีกระดูกงูแบบนี้ฮะ เดี๋ยวทำการหุ้มนะฮะ หุ้มงานให้ใหม่นะครับพอหุ้มงานใหม่เดี๋ยวเราจะประกอบกลับเข้าไปนะครับ ตอนนี้ให้เราเห็นเลยว่านี่ฮะเวลารื้อออกมาไม่ใช่ง่ายนะครับรื้อแบบนี้ดูอุปกรณ์ ที่กองไว้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างกรอบนะฮะหรือ แตกเสียหายง่ายนะต้องค่อยๆรื้อนะครับ สำหรับใครที่ใช้รถประเภทนี้นะฮะเจอปัญหาหลังคานะครับหย่อนหรือหลังคาตกท้องช้างนะฮะแบบนี้เรารับแก้ไขนะครับในรถทุกรุ่นสำหรับใครที่เจอปัญหา inbox ได้เลยนะครับ สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์หรือ YouTube Studio นะครับ เรารับแก้ไข ก็ฝากไว้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการหุ้มผ้าหลังคา นะครับของ Ford Focus นะครับ ตัวนี้ฮะเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงานแล้วนะครับ เห็นไหมฮะการประกอบงานกลับไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานนี้เราถอดออกมาเราจะเห็นว่าผ้าหลังคานะครับ ตกท้องช้างนะครับ ตัวผ้านี่หลุดออกหมดแล้วนะฮะแบบนี้เลย ตรงนี้ยิ่งตกท้องช้างหนักเลย ยิ่งตรงซันรูฟนี่นะครับ หลุดเลยห้อยลงมาเลยนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะฮะงานหุ้มผ้าหลังคาใน Ford นะครับ Focus เรียบร้อยแล้วนะฮะใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เจอปัญหาผ้าหลังคาตกท้องช้างนะฮะสนใจที่จะหุ้มนะฮะ แก้ไขนะครับ ติดต่อเราได้เลยนะครับ เรารับแก้ไขนะฮะในรถยนต์นะครับ ทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปเบนซ์ BMW นะครับ รวมถึง Ford Focus รุ่นนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทุกมุมการประกอบงานเรียบร้อย พร้อมส่งงานได้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้โฉมนี้อยู่นะครับ เป็น Ford Focus 5 ประตูนะฮะ เจอปัญหาผ้าหลังคานะครับ ตกท้องช้าง หลุดล่อนสามารถที่จะทำให้ใหม่ได้นะครับ โดยใช้โครงสร้างเดิม โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ